หาลุงก่อน
เอาทำไมแม่ไม่ป้อนน้องฮะก่อนล่ะ <laughs> เอา
ไม่ป้อน ไม่ชอบ
เลือกป้อนอีกบ่นี้
พอใจมีอะไรไหม คนดื้อรอก่อนหมุนไป เป็นไป หมุน
ไม่เบนอะ
หมุน
ไม่อยากเบน
หมุนไปก่อน
เอาให้เลย
มึงจะให้ยังไง
<laughs>
หมุนไป
เอา แม่จะเทให้หรือว่าแม่จะป้อนอย่างหรือว่ายังไง
เป็น
ให้กินกับรามัง แล้วตอนไหนจะกินหมด
ฮะ
แล้วตอนไหนจะกินหมด
ก็หนูก็ยืนเฝ้าอยู่นี่แหละตอนไหนกินหมดก็เอากระมังออกตอนนั้นเลย ตัวนี้กินหมดแล้วก็ตัวนู้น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  เออ ฮะ <coughs> อะไรของมัน เฮ้ย <coughs> โอ้ยกินดีๆทำไมลุงเลอะหมดแล้วนะ เลอะหมดแล้วขอบคุณแตงโมหวานๆนะคะจากคุณแม่นะคะคุณแม่ต้องนะคะโอปอถือเวียนหัวอีกแล้วค่ะคุณแม่นะคะ นี่นะคะ ปอกเปลือกแช่เย็นนะคะ ชื่นใจโดมาผ่อนนะคะ
ชื่นใจ
เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมให้น้องกีกับป้าแก้วต่อนะจ๊ะ นี่นะคะ สวัสดีครับ สวัสดี โลโล โอเค กินเองนะ อันนี้ไม่ได้ผ่า อันนั้นผ่าแล้วเขาหยิบยากอันนี้ก็เลยลองให้ทั้งลูกดู นะคะ เอาไม้ไปเขี่ยออก หอกไง โอ้ยนั่นก็ได้เออ เขี่ยออกมาไกลๆก่อนแล้วค่อยหยิบ สมน้ำหน้ามดแดงไฟกัดมือ ไปหยิบเอาตรงกองมดแดงไฟพอดี กินทั้งลูกเลยค่ะ อร่อยไหม เย็นชื่นใจ
ไม่แซ่บหรอก
ไม่แซ่บหรอกพี่ปอบอกไม่แซ่บหรอกกี่
ไม่แซ่บแต่ว่ากินเอาเลย
จะ เนี่ยดูนะยัดทั้งลูก คำเบลเลอร์เลย นะคะ ก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย
ขอดูพองทั้งมือ
เขียนแล้วว่ากินแล้วหิวข้าวเลย ป้าแก้วรอก่อนนะ ป้าแก้วต้องไปยืนป้อนไหม
ป้าแก้วเหรอ ไม่รู้นี่ ยืนให้เป็นลูกเป็นลูก
ก็ยื่นป้อนทีละลูกทีละลูก อันนี้ก็ให้เป็นลูกนั่นไง เดี๋ยวดู
อันนี้เข้าใกล้ได้ไงแต่ป้าแก้วเข้าใกล้ไม่ได้ไง
ก็ใช่ไง ก็ต้องป้าแก้วก็ต้องป้อนเอาทีละลูก หมดแล้วพี่ปอ เอาอีก <laughs> เอาตะกร้ามาไปใส่ให้ป้าแก้ว
กินได้เยอะ
ชิมมาขออีกของใครของมันนะคะ เดี๋ยวเด็กก็จะได้กินน้ำ
สวัสดีค่ะป้อนป้าแก้วนะคะตอนนี้ถึงคิวป้าแก้วแล้ว ได้กินแตงโมหวานๆแล้วตาปุ้งๆเลย
ขยะก็ไม่เก็บวันนี้พ่อไม่อยู่ เต็มเลย ขอบคุณแม่ต้องนะคะ แตงโมหวานนะคะป้อนน้องช้างชื่นใจ
เหมือนคนบ้าเลย
บ้าเมื่อช้างได้กินเอง <laughs> บ้าเมื่อช้างได้กินเอง
<laughs> โอ้ยมือพองเต็มเลยอ่ะ
ร้อนไหม อันนั้นก็โวยวายกินก่อนเพื่อนก่อนชาวบ้าน นั่งปอกตั้งแต่เช้ามืด อร่อยไหม
แซ่บยังไม่หมดเลย
เอาไว้ก่อน กลัวเราแย่งกินเลยต้องหยิบไว้ก่อน
<laughs> แก้วกินไป ก็จะบอกว่าฮือเค็ม ใส่น้ำปลามาด้วยเหรอเนี่ย
ถือดีๆนะกล่องนะ มันเห็นคนบ่กล่องนะ
เห็นยัง เห็นยังคนในจมูกแม่อะ <laughs> อันนั้นก็เวอร์ไปป่ะนะ
อร่อยไหม กินด้วยได้ไหม ขอลูกหนึ่งนะ ได้ปะ ขอลูกหนึ่งได้ไหม ไม่ให้ ไม่มีสัญญาณตอบรับ
คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกัน <laughs>
เธอทำไมใจเย็นแท้
ก็กินเรื่อยๆนะไม่รีบ
ฟัน
มีคนป้อนเนาะ
เอ้า
ความรู้สึกเมื่อกี้แบบ อื้อหือ ทำไมมดมันตัวเล็กแต่กัดเจ็บแถมแม่จ๋า
ถามมันสิ
ไปอยู่กับป้าแก้วไปแม่อะ
หมดแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ต้องขอให้แม่ต้องและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะร่ำร่ำรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ต้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ